สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะมาเจอกันในชั่วโมงคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ อ่าวันนี้เราก็เรียนอยู่ในบทที่สองอยู่นะคะเรื่องการบวกการลบจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนนะคะ อ่าเรามาดูเลยว่าเรามาเรียนเรื่องอะไรกัน อ่า เราจะมาเรียนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ การหาตัวหน้าจากลบให้เป็นบวกนะคะจากบวกเป็นลบนะคะ ถ้าหาตัวหลังนะคะก็ให้ลบอย่างเดียวนะคะดูตัวอย่าง อย่างเช่นห้าบวกสี่เหลี่ยม เท่ากับ ห้าสิบสี่นะคะ อ่าเราก็จะนำตัวหน้าก็คือ ห้านะคะ แล้วก็ตัวบวกแล้วก็ผลลัพธ์ เราก็จะหาสี่เหลี่ยมนะคะ ในสี่เหลี่ยมนี้คือจำนวนใดก็คือให้นำจำนวนสองจำนวนนี้ มาทำอะไรกันคะ มาลบกันนะคะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมนี้นะคะ อ่าตัวสี่เหลี่ยมลบ ด้วยสิบเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบเก้านะคะ เราจะมาหาตัวหน้าใช่ไหมคะเราก็นำจำนวนสองจำนวนก็คือ สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้านี้มาบวกกันนะคะจะได้ตัวหน้านะคะ อ่าอันนี้คือตัวหน้า อันนี้คือตัวหลัง นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อ่าตัวอย่าง แปดสิบแปดนะคะลบด้วยสี่เหลี่ยม เท่ากับ สี่สิบสาม แปดสิบแปดนี้คือตัวตั้งนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมก็คือตัวลบนะคะสี่สิบสามคือผลลัพธ์ จากโจทย์ก็คือต้องการให้นักเรียนหา หาตัวไหนคะ ตัวลบนะคะว่ามีจำนวนเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องนำอะไรคะจำนวน สองจำนวนนี้ มาทำอะไรกันคะ มาลบกันนะคะก็คือนำ แปดสิบแปด ลบด้วย สี่สิบสามนะคะก็จะเท่ากับ สี่สิบห้านะคะฉะนั้นคำตอบ ของตัวลบก็คือสี่สิบห้านั่นเองนะคะอ่ามาดูตัวอย่างหนึ่ง อ่าสี่เหลี่ยมลบด้วย สี่สิบเท่ากับ เก้าสิบหก นะคะ อ่านักเรียนดูเขาให้เราหาตัวตั้งใช่ไหมคะตัวตั้งนะคะฉะนั้นเราก็ต้องนำตัว ลบกับผลลัพธ์ที่ได้มาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนะคะ อ่าก็จะได้ตัวหน้า ก็คือตัวตั้งนะคะ ก็คือนำ เก้าสิบหก บวกด้วย สี่สิบนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบหกนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูการแสดงวิธีทำว่าเราจะแสดงวิธีทำยังไงนะคะ นักเรียนก็ สังเกตให้ดีระหว่างตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองนะคะ ไปสรุปเนื้อหาเอานะคะ ว่าทำวิธีอะไรนะคะ มาดูการแสดงที่ทำนะคะ จากโจทย์นะคะ สี่เหลี่ยมลบด้วยหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดร้อยเท่ากับหนึ่งล้านหนึ่งแสน สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะก่อนอื่นเลย เอ่อเราก็ลอกโจทย์ไปก่อนเลยค่ะ อ่าเขาต้องการให้เราหาสี่เหลี่ยมนี้ก็คือหาให้หาตัวตั้งนะคะฉะนั้นเราก็เขียนไปเลยว่าสี่เหลี่ยม ฉะนั้นเราต้องเอานำนำตัว ลบกับผลลัพธ์ที่ได้มาทำอะไรกันคะมาบวกกันนะคะ อ้าว คำตอบที่ได้นะคะก็จะได้สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เก้าสิบเจ็ดนะคะนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยว่าสี่เหลี่ยมก็คือสองล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ อ่ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ลบด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับสามแสนสามพันสองร้อยแปดสิบหกนะคะ อันนี้โจทย์ให้ต้องการให้หาตัวลบนะคะ อ่านักเรียนจำด้วยนะกับตัวอย่างแรกนะคะจะทำวิธีไม่เหมือนกันนะคะ อ่าก่อนอื่นเราก็ต้องมาลอกโจทย์เลย อ่าลอกโจทย์เสร็จ ต้องหาต้องการหาตัวลบใช่ไหม เราก็เอานำมา สองจำนวนเอาตัวตั้งกับผลลัพธ์ที่ได้มาลบกันนะคะก็จะได้คำตอบ คำตอบก็คือสองแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดสิบแปดนะคะนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยว่าจำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมก็คือสองแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดสิบแปดนะคะ อ่ะทั้งสองตัวอย่างนักเรียนต้องเปรียบเทียบดูนะคะว่ามันแตกต่างกันนะคะว่าโจทย์เขาต้องการให้เราหาตัวตั้งหรือว่าตัวลบนะคะ อ่ะมาดูสรุปกันค่ะ สรุปการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ให้นำจำนวนที่โจทย์กำหนดให้ มาใช้ในการหาคำตอบโดยหนึ่ง ถ้าต้องการหาค่าตัวตั้งนะคะให้นำผลลัพธ์บวกกับตัวลบ สอง ถ้าต้องการหาค่าตัวลบให้นำตัว ตัวตั้งลบกับผลลัพธ์นะคะ จากผลสรุปนี้นักเรียนสามารถนำไปทำในแบบฝึกหัดได้นะคะ แล้วครูก็มีแบบฝึกหัดให้นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่ สองจุดเจ็ด นะคะหน้าที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม นะคะ ให้สองหน้าเหมือนเดิมค่ะไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้ครูก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ